กินข้าวต้มปลาจ้า ร้านแชมป์รางเหล็กสมุทรสาครเนาะ อยู่ในซอย อยู่ในซอย ร้านเขาจะอยู่ในซอย อันนี้เขาเรียกซอยอะไรเนาะ
หืม
นี่เขาเรียกซอยอะไร
ซอยวัดนี่ไง
อ๋อ ซอยวัดศรีเมืองเนาะเข้ามา
อืม
พอช่วงเย็นมาคนจะแน่นเลยนะ เขาขายสี่โมงครึ่งตอนนี้คนก็เริ่มมาแล้ว ร้านแชมป์รางเหล็กเนาะ อร่อยมากินเมื่อวานอร่อย วันนี้ต้องกลับมากินอีก อันนี้เป็นหมูกับกุ้ง อันนั้นเป็นหมูกรอบข้าวแห้ง ข้าวแห้งหมูกรอบ ข้าวต้มก็ได้ ข้าวแห้งก็ได้ครับ รสชาติน้ำซุปเขาอร่อย นิดนึง พริกนิดนึง พอมีรสชาติจ้า กินหลายบ่ได้แสบท้อง ดูปลาเขาชิ้นใหญ่ๆ ปลากระพงเนาะ ปลากระพงก็กุ้งตัวใหญ่ๆ นี่ชามเนี้ยหกสิบบาทนะ เติมข้าวได้ด้วยนะ ไม่อิ่มก็ไปเติมข้าวได้ฟรี หกสิบบาทอิ่มเมื่อวานกินไม่หมด เมื่อวานกินข้าวต้มหมึกกุ้ง เบลอเบล่าเลย วันนี้หมึกกับปลากระพง ดูดูชิ้นปลาเบลอเลยหมูกรอบเขาก็อร่อย หมูกรอบกับข้าว ข้าว ข้าวแห้งเนาะ ข้าวต้มก็ได้ ข้าวแห้งก็ได้ อืม กินข้าวต้มกันจ้า อร่อย อร่อย ไม่ต้องเติมมากก็อร่อยแล้ว กุ้งตัวเด้งๆ